นี่ได้เหรียญหลวงปู่สิมมาสององค์นะครับ นี่ ชึบ ปี 2515 นะครับ นี่มีโค้ดด้วยนะครับ นี่ตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ด อ๋อ มีผิวสวยนะครับ ผิวขึ้นประหลอดนะครับ นี่ หูซ้ายองค์พระมีเส้นสายฝนนะครับ ตรงยันต์มีเส้นแตก องค์นี้ผิวรุ้งนะครับ นี่ ผิวรุ้ง นี่ หูซ้ายขององค์พระนะครับ มีเส้นสายฝน ยันต์มีเส้นแตกนะครับ ศิษย์ ทอ สร้างถวายนะครับ เนี่ย องค์นี้ก็มีโค้ด มีโค้ดทั้งสององค์ มาดูตัวตัดกันนะครับ ตัวตัด ดู อันนี้จะเป็นซ้ายมือขององค์พระนะครับ นี่ เห็นบนหูเหรียญไหม บั้งนูนๆ หนึ่งบั้ง ตัดฉีกนะครับ นี่ แล้วก็มีบั้งตรงนี้นะครับ ที่คล้ายๆ กัน มาดูด้านนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีของเก๊เปล่า แต่ผมมันยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นฟันเฟืองนะครับ ตรงเข่าขวาองค์พระนะครับ เอาเข่าขวาองค์พระล่าง ตรงคำว่าศิษย์เนี่ยฟันเฟืองครับ แท้ดูง่ายเลยนะครับ โอเคครับ